สวัสดีค่ะแซ่บนัวกับครัวคุณหยกค่ะ วันนี้หยกจะพาเพื่อนๆมาทำ แกงคั่วปลานิลใบชะพลูนะคะ อันนี้ก็เป็นปลานิลจากธรรมชาติค่ะ พอดีพ่อบ้าน ชอบตกปลานะคะ ก็เลยไปตกปลามาค่ะ แล้วก็อยากกินเมนูอาหารไทยๆนะคะ หลังจากที่หยกทำกับข้าวเมนูอาหารอีสานมาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอทำเมนูอาหารไทยบ้างค่ะ พอดีที่สวนเราก็มีใบชะพลูนะคะ ใบชะพลู มีพริกอ่อนนะคะ มีถั่วพลูค่ะ แล้วก็มีใบยี่หร่าด้วย ก็เลยอยากกินแกงแบบไทยๆนะคะ นี่ค่ะ เนื้อปลานิลนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆตามชอบเลยค่ะ เอาพอดีคำนะคะ ส่วนเครื่องแกงหยกก็จะตำแบบหยาบๆนะคะ โขลกแบบหยาบๆค่ะ เอาที่ในสวนเรามีนะคะ ตะไคร้กระเทียม หอมแดงนะคะ และนี่ค่ะ ใบยี่หร่า ใบยี่หร่าสวยๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ ในสวนเราก็ปลูกไว้นะคะกำลังงามเลยค่ะ เอามาแกงคั่วใส่กันนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องแกงที่โขลกแล้วนะคะ โขลกหยาบๆค่ะ จะได้หอมๆนะคะ แล้วก็มีพริกแกง 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ผัดคั่วเขาให้เข้ากันนะคะ คั่วให้หอมค่ะ หยกก็ทำกับข้าวแบบว่าไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เอาที่ว่าเราอร่อยนะคะ อร่อยแบบไหนชอบแบบไหนก็ทำได้เลยค่ะ นี่ค่ะ คั่วให้เข้ากันให้เครื่องแกงหอมนะคะ จากนั้นก็เติมด้วยกะทิค่ะ กะทิกล่องนะคะ กะทิสำเร็จรูปค่ะ ใครชอบคั้นมะพร้าวคั้นกะทิสดๆก็ทำได้เลยค่ะหยกก็เอาง่ายเข้าว่าก่อนนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ใส่กะทิลงไปแล้วก็รอให้น้ำเดือดข้นคลุกคลิกกะทิแตกมันนะคะ นี่ค่ะ หอมฉุนเลยค่ะ นี่ได้ที่แล้วนะคะ ข้นคลุกคลิกค่ะ ลำดับต่อไป หยกจะเติมน้ำเปล่าลงไปสัก 200 มิลลิลิตรนะคะทุกคน น้ำเปล่านี่ก็ใช้แทนหางกะทินะคะ ใครจะใช้หางกะทิที่คั้นเองก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะนี่ค่ะพริกอ่อนจากที่สวนใส่ลงไปค่ะ เพราะว่าสูตรนี้ไม่ได้ทำเผ็ดนะคะ ใครอยากกินเผ็ดก็กินพริกใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลานิลที่เราหั่นได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปคนนะคะ แต่ให้เขาพอเข้าน้ำเข้าเนื้อค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝานะคะ ส่วนเครื่องปรุงหยกก็จะใส่น้ำตาล ผงปรุงรส ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ส่วนเกลือไม่ใส่นะคะ เพราะว่าในพริกแกงมันมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ความอร่อยไม่มีสูตรตายตัวค่ะทำไปค่ะ นี่ค่ะ หอมฉุนเลยค่ะ นี่ค่ะ พืชผักสวนครัวของเราใส่ลงไปค่ะ เท่านี้แล้วค่ะ ก็จะเป็นแกงคั่วที่แสนอร่อยแล้วนะคะ คลุกคลุกแกงแกงผัดผัดไปค่ะ พอผักสลดก็สามารถ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หอมเลยค่ะ หอมใบชะพลูกับใบยี่หร่าเข้ากันมากเลยค่ะ ถั่วพูสดๆจากสวนเราเองค่ะ นี่ค่ะ เด็ดหยกก็เอามาเด็ดใส่นะคะ เด็ดใส่ให้เขาแบบเป็นเครื่องเคียงนะคะ กินไปด้วยกันเลย มีแต่ผักสมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพต่อร่างกายนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หอมน่ากินมากเลยค่ะ แกงคั่วปลานิลใบชะพลูยี่หร่านะคะแล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ นี่ค่ะ เมนูอาหารไทยๆค่ะ เข้มข้นคลุกคลิกนะคะ รสชาติก็แต่งเติมตามความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ เพราะว่ารสลิ้นของคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ คำโตๆตักข้าวสวยมากค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะทุกคน ใครชอบแบบไหนก็ทำไปเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ถ้าชอบแบบนี้ก็ใส่ลงไปอีกค่ะกะทินะคะ นี่ค่ะ สุดยอดความอร่อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ